สกปรกเหรอ
นี่มึงว่างแค่ที่นี้ที่เดียวเหรอวะ
ก็ใช่นะสิ กูว่างแค่วันนี้วันเดียวแหละ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากูจะได้ประชุมทุกวันเลย
มึงก็เบาลงบ้าง ทำแต่งานไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยนะ
กูก็อย่าหยุดนะ แต่ดูพ่อกูสิโทรจี้งานกูทุกวันเลย ไม่ทำก็ไม่ได้
เออแล้วนี่มึงจะกลับจีนเมื่อไหร่วะ
ยังไม่รู้เลยว่ะ
ใช่ใส่อยู่ อุ๊ย มีผู้ชายด้วยเหรอพวกมึง
ไหนไหนหล่อไหม
ไม่เห็นน่ะ
ไปเถอะรีบๆไปแต่งตัวเถอะ
อยู่ดูต่ออีกนิดนึงไม่ได้หรอ อุ๊ย ก็นึกว่าใครอ่ะ ตีแฟนเก่ายายแอมนี่เอง
ตี
ไอเราก็นึกว่าใคร มิมมี่นี่เอง สวัสดีครับ ปากหมาไม่เปียกเลยนะ
หมิง
ทำไมหรอครับกลัวจำชื่อผมไม่ได้หรอครับ
โอ๊ย ใครจะไปอยากจำชื่อพวกแก หล่อก็ไม่หล่อ ก็ไร้รสนิยม
เฮ้ยไปละ แล้วนี่เขาห้ามคนจนๆอย่างพวกผมมาเล่นน้ำด้วยเหรอครับ
เขาก็ห้ามนะ แต่พวกแกหน้าด้านไง
โอ้ยอย่างนี้นี่เอง ขอบใจนะที่เตือน ต่อไปจะไม่มาไหว้ที่นี่อีกกลัวติดนิสัยแย่
หมิง นี่เห็นเป็นผู้ชายหรอกนะ ไม่งั้นอะเจอตบแน่
ๆอุ้ย ผมกลัวจังเลยครับ
อย่ามาปากเก่งกับพวกฉัน พวกเราอ่ะมันคนละชั้นกัน
ใช่ พวกเรามันคนละชั้นกัน ไม่อยากจะลดตัวลงไปยุ่งกับคนหรอกนะ
แล้วนี่ว่ายน้ำเสร็จหรือยังอ่ะ เสร็จแล้วก็รีบขึ้นมาสิ มองหน้าอยู่ได้
เสร็จหรือไม่เสร็จผมต้องแจ้งให้คนอย่างพวกคุณทราบด้วยเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ เพราะสานี่อ่ะ พวกเราอ่ะมาเป็นประจำ
ตีเราไปกันเถอะ อย่าอยู่เลยตรงนี้
ไปได้ก็ดี น้ำจะสกปรกหรือเปล่าก็ไม่รู้
หยีกลัวติดเชื้อสกปรก
สกปรกเหรอ
แกเห็นฉันทำไมเนี่ย
<laughs> ตีใครถีบวะ มึงเหรอ
กูเปล่านะเว้ย
เออ แล้วใครถีบวะ
ถีบเพื่อนกูเหรอ ไอ้หมีมึงเจอกูแน่
พอใจหรือยัง สนุกกันมากพอไหม
ทำไมเหรอทนสู้หน้าผมไม่ไหวยังไง
ฉันเปล่า
ยิ่งผมรู้ว่าคุณไม่อยากเห็นหน้าผมผมก็ยิ่งอยากอยู่ต่อนานๆ
หลงตัวเองจะไปไหนก็ไปเลยไป
มิงกลับเถอะวันนี้สนุกมากเลยวะ
เออว่ะ ไปเว้ย
เป็นไงกันบ้าง เจ็บกันมากไหม
ช่วยฉันขึ้นไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ยฉันเจ็บไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย
ใครให้พวกแกหาเรื่องเขาก่อนเหรอ
นี่แอม แทนที่จะเข้าข้างกันอะ
ใช่ แทนที่จะช่วยเพื่อนอะทำไม ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ได้ไง
เปล่านะ ก็ถ้าพวกแกไม่ไปหาเรื่องเขาก่อนเนี่ย ก็ไม่ต้องโดนแบบนี้ เป็นไงล่ะ เจ็บตัวฟรีๆ
อย่าให้ฉันเจอนะ ฉันจะไม่ปล่อยไว้แน่
ต้องเอาคืน
แอม ตีมันขนาดนั้นน่ะแกเลิกกับมันเถอะมันไม่มีอะไรเลยนะอย่าไปคบเลย
อะไรจะเลิกง่ายขนาดนั้นล่ะ
ก็แค่เลิกอ่ะมันจะยากตรงไหนถ้าแกไม่เลิกนะเดี๋ยวพวกเราอ่ะจะเลิกคบกับแกเอง
ตี ตีฟังแอมก่อน ฟังแอมก่อน ฟังแอมอธิบายก่อน
เลิกกันเถอะ
ไม่เอาอ่ะไม่เลิก
ผมจนขนาดเนี้ยผมให้อะไรคุณไม่ได้หรอกนะ เลิกกันเน่ะเป็นทางที่ดีที่สุดละ
แต่ว่า
แอมกลับไปหาเพื่อนเถอะ
ก็ยอมให้เธอหมดแล้วทุกทุกอย่างเหตุใด ยังไม่พอ เปลี่ยนตัวเองให้เหมือนที่เธอนั้นต้องการ ไม่ถูกใจ
แอม แอม
ฮะ ว่าไง
คิดอะไรของแกเนี่ยมาเล่นน้ำเร็ว
อืมอืมอืม
ดีเพียงพอให้ยืนในหัวใจ เมื่อไรจะได้อยู่ในสายตา ยิ่งทุ่มเท ยิ่งพยายามยิ่งเหมือนว่าไร้ค่า บอกที่ต้องทำอย่างไรความรู้สึกที่ฉันส่งไปถึงจะไปถึง
นี่สำหรับที่มึงถีบกู
เห็นมึงเป็นผู้หญิงนะ ไม่งั้นแล้วก็
ทำไม แค่มึงถีบเพื่อนกูอะก็หน้าตัวเมียแล้วปะ
ใช่ แล้วนี่เขาไล่แล้วทำไมยังไม่กลับอีกคะหน้าด้านจริงๆเลย
ทำทำไมต้องไป เหตุผล
ถ้ามีสมองอ่ะ ก็ไม่ต้องถาม
ที่ถามอะเพราะไม่มีสมองสินะ จะบอกให้เอาบุญนะ ที่นี่อะ ไม่ต้อนรับคน
จริงๆที่นี่เขาต้อนรับทุกคนนะ ถ้าจะไม่ต้อนรับก็คงเป็นพวกที่อคติไม่มีความคิดอย่างพวกคุณมากกว่า
นี่
บอสครับ งานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ นายทุนยอมตกลงแล้วครับ
ดีมาก ถ้าโครงการนี้ตียงร่วมมือด้วย ก็เริ่มเลยนะ
ครับบอส
ไม่ต้องดูแล้ว เราทำงานด้วยกันมาตั้งหลายปี ผมเชื่อใจโอมอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ คุณตี
ไปเตรียมรถเลย
ครับบอส
บอสเหรอ
ทำไมครูมีปัญหาหรือว่าไม่มีสมอง
พวกฉันอะไม่มีปัญหาหรอก ก็แค่คิดว่าถึงขั้นที่ต้องจ้างคนมาทำให้ตัวเองดูดีเลยหรือไง
อย่าคิดว่าทุกคนจะปลอมเหมือนพวกคุณสิครับ
แต่ก่อนเราอาจจะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าต้องตลอดไป
ยิ่งถ้าพวกคุณดูถูกเราบ่อยๆอ่ะ เราก็จะประสบความสำเร็จเร็วขึ้น จริงๆ พวกคุณก็หน้าตาไม่ได้แย่นะ ฐานะก็ดี แต่สิ่งที่พวกคุณควรเปลี่ยนอ่ะ คือทัศนคติ
ไอ้ตี
อยากเรียกอะไรก็เรียกเลยครับ ผมไม่แคร์
ไปเหอะตี โอมเตรียมรถให้ละ
ขอให้พวกคุณมีความสุขกับชีวิตที่พวกคุณเลือกนะ
หยีทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิ จะเป็นไปได้ไงอะพวกมันอะกันจะตายอะ
พวกแกกลับกันเถอะฉันเหนื่อยแล้ว
อืม
เมื่อไรฉันจะดีเพียงพอให้ยืนในหัวใจ เมื่อไรจะได้อยู่ในสายตา ยิ่งทุ่มเทยิ่งพยายามยิ่งเหมือนว่าไร้ค่า บอกที่ต้องทำอย่างไร